โอเคนะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็นแบบแนว obby นะครับ
Okay.
และวันนี้นะผมก็จะมาเล่นแบบกลิ้งเพื่อนตัวอ้วนหรือว่ากลิ้งพี่ภูอ้วนนั่นเอง ซึ่งก็จะมีคนหนึ่งนะที่เป็นคนอ้วนแล้วก็คนหนึ่งที่เป็นคนดันเพื่อนไปข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นยังไง let's go อ่ะผมเข้าอุ้ยผิดอันผิดอัน เข้านี้เลยเข้านี้เลยมาดิวะอ้าวพี่ภูอ้วนแล้ว ทุกคนดูพี่ภูอ้วน ไม่น่ารักไม่สร้างสรรค์เลยอันนี้นี่ ตอนนี้ผมดันน้องอุ๋งอุ๋งอุ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวอุ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว้
เฮ ย
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวโอ้ยไหลไหลไหลรถไล่รถไล่มันชันอ่ะขอโทษได้ไหม โอเค
บ้ารถไร
โอเคโอเคแล้วก็สไลด์พี่ภูไป สไลด์เลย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 ไปเลยครับน้องภูเอาติดติดอะไรน่ะอืมติดอะไรอ้วนเหรออ้วนเหรออืมอ้วนเหรอ
เจอกันครับเจอกันโลกหน้านะครับพี่บดีครับ อ้าว
อ้าว พี่ภูอ้วนเกินโอเค
อ๋อพี่ต้องขยับเองอ๋ออ๋อพี่ต้องขยับเอง
โอเคไปแล้วแล้วไงต่อโอเคมาละ ฮะ
พี่พี่ภูต้องเป็นคนปลดล็อกกุญแจให้ครับ
โด ไม่หมดไม่มาผมเปิดนะครับมาครับกิ้งกิ้งมาตรงๆนะอย่าอย่าตกถ้าตก
เออ ขยับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าตกโดนตีมือหักนะบอกเลย โอ้ยพี่บัว
เฮ้ย
โอ้ยน้องภูไม่น่ารักไหมอ้าวตายเลยนะเห็นไหมมันตายเลยไหม
ขอโทษครับ
เมื่อกี้พี่ภูทำเราแพ้
อย่าอย่าให้พี่บัว อย่าให้พี่บัวจริง
เปิดหน่อยครับเปิดกุญแจหน่อยเอ้า โอเคเปิดละ เปิดครับเปิดครับเปิดเปิดให้แล้วครับ โอเคกลิ้งมานะครับ
อ๋อเปิดสิเออ
กลิ้งดีๆนะครับอย่าตกนะครับ ตรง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 น้องอุ๋งน้องอุ๋ง่ใจเย็นไปกันต่อพี่พี่ถ้าเกิดว่าพี่ภูพูดพี่ภูต้องพูดดีๆนะครับถ้าไม่งั้นผมกลิ้งพี่ภูตกเลย
เย มาแล้วครับ
พี่ภูอยู่ในกำมือผมแล้ว
พี่เบเดี๋ยวพี่บูก็จะเอาเบอร์ดี้ตกไปด้วยครับ
ไม่จริงโอ๊ยอุ้ย ยากมันยากเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เบอร์ดี้ระวังครับมันจะเจาะลูกโป่งแตกนะครับมันจะเจาะลูกโป่งแตกนะครับ
พี่ภูจะแตก เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำลูกโป่งน้อย อย่าทำลูกบอลของฉัน โอ้ยกลิ้งครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คือ
พี่เบอร์ดี้ทำอะไรครับ
คือตอนนี้พี่ภูขยับเองได้ไหม ตอนนี้พี่ภูขยับเองได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดถึงคราวที่พี่ BirdieCH มาช่วยผลักผมจะขยับเองไม่ได้ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย เบี้ยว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 
เราจะชนะแล้วครับพี่เบอร์ดี้เดียว
เบี้ยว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  กิ้งอย่าตกนะพี่ภูถ้าเกิดว่าตกโดนโดนแน่ผมมาโดนแน่ โอเคผ่านมาแล้วเย
เนี่ยโดน้
สลับไหมพี่ภูสลับไหม
ไม่เป็นไรครับพี่พี่คนดี
เออลืมไปว่าผมเป็นคนถ่ายกล้องนี่หว่าถ่ายกล้องวะว่าแต่ซักไปกันต่อครับ เฮ้ยมันมีคนมาบังอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเบอร์ดี้
ขอโทษได้ไหมโอ้ย ไปครับเพื่อนๆ เอาใหม่เอากันใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ภูตก
เอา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 กับพี่มาเลยเหรออ้าว
เอ้ยรอก่อนรอก่อนไม่งั้นพี่ภูเออนี่เป็นไงมันเป็นแผนเว้ยไอ้น้อง เอ้ยทำไมทำไม
แผนกี่โมง
ทำไมด้านหน้าเขามี skin ก้อนหินอะทำไมพี่ภูอุ้ยโว้ยพี่ภูพี่ภู
ก็มันมันมันเป็นสกมันเป็น skin ฟรีครับโอ้ย
เอา เพื่อนมันตก
ก้อนก้อนก้อนหินมันเป็น skin เริ่มต้นครับอันนี้พี่ภูสุ่มได้ครับ
อะไรอะ เหรอ
ใช่ใช่
พี่ภูแอบเก่ง
ก้อนหินเป็น skin เริ่มต้น
ทำไมพี่ภูเก่งจังเลย
เอ้ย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 
ว้า ย
พี่บอดี้ครับ
โอเคเรามาสลับกันดีกว่าเพื่อนๆ
แล้วคุณ
โอ้ยอุ้ยเป็นไง
อ๋อ
เป็นไงผมเท่ไหมพี่ภูดูเสื้อผมดิทุกคนดูผมกินแซ่บเฮ้ยพี่ภูเฮ้ย พี่ภูไม่ <laughs> จะตก มันตกไหมพี่โอ้ยเฮ้ยยังไม่ตก
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตกได้ไงวะ
เฮ้ยยังไม่ตกพี่ภูช่วยด้วย
แล้วพี่จะทำไงแล้วพี่จะทำไง
พี่ภูช่วยผมด้วย ไม่มา
เวลาครับ
กิ้งเลยกิ้งเลยกิ้งเลย
แต่พี่
กิ้งกิ้งเลยกิ้ง
ผมก็จะอู้อู้อู้
ว้าย โอเค
ไปครับพี่บอดี้ครับเราต้องไปด้วยกันครับ
เราต้องไปถือดีๆอุ้ยอุ้ยอะไรอะ
อุ้ย
อะไรอะ
เป็นไงพี่เก่งไหม
พี่เก่งเหาะจัด
โอ้โหข้างหน้า
โอ้โหสะพาน
เยี่ยมมาก
พี่ภูไหวไหมอะ
โอ้โห ไปแน่นอนครับ
แน่นะ พี่ภูดูจากสภาพตัวผมคือคือผมกินแซบมาพี่คือผมกินขนมอะครับ
แน่ครับ
ขนมตามเสื่อมเลย
ขนมไดโนเสาร์หัวเขา
อะไรนะพูดอะไรนะเฮ้ยพี่มันมันตรงมันตรงไหมนะพี่มันกิ้งไม่ได้พี่
พี่บอดี้กินไปเลยครับพี่บอดี้ ไม่ตกไม่ตก
กิ้งไม่ได้เออไปเออไปเอออุ้ยเกือบแตกเกือบแตก
กินไปเลย โอ้โห โอ้ โอ้
เกือบแตก
โอ้โอ้โ
ว้ายโอ้พี่ภูยืดเข็นให้พี่ภูบ้างเมื่อกี้พอดีพอดีพอดีพี่ภูเข็นกากเกิน
อ้ อ้าวอ่าดูดูดูใครแข่งกากเกินครับอ่าดูดู
พูดเล่นครับ
นั่งแล้วบอกพี่พี่บูแข่งกากเกินดูดิโอ
ขอ้โทษ
อะไรครับพี่บอดี้อะไรอะไรอะอะไรอะ อะไรอะไหนบอกเก่งไงให้พี่กลับไปดันเหมือนเดิมไหม
โอ้เฮ้ยมาดิมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิรอดนะเว้ย
เอามาว่ะเขายังมาว่ะ
รอดนะเว้ยไปแล้ว
ตัวนี้พี่บอดี้ยังไม่ได้หรอแค่มาเลยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แค่มาพี่บอดี้
อุ้ย อุ้ย
พี่บอดี้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไปเลยไปเลย
โอเครอรอนี้ก่อนครับอุ้ยเดี๋ยวแล้วครับพี่บัวค่อนข้างระมัดระวังตัวเลยครับ อืมไอ้อ้วน
พี่บูดันผมทำไมตกเลยนะ ดีๆพี่ดีๆเออ
ดีเดเอาดีเด
โอเคดิดดี้แล้วดิดดี้ดิดดี้พีดิดดี้
ดีเด อ่า ไปกันเลยครับมิสมิลา
เฮ้ยเฮ้ยผมกิ้งนะผมกิ้งนะโอ้ ไม่เจง มันติดอุ้ยว้ายเอาเอาตรงๆนะพี่ดีๆนะพี่ดีๆดีๆเออโดดโดดไม่ดีอย่าตกล่องเออ
โอเค ลงไปก่อน อู้อู้ มาแล้วครับพี่มาแล้วครับจังหวะนี้
เอ้ย พี่ภูสายแบกจังอ่ะโอ้โหถ้าตายนี่เกิดยาวเนี่ย
ยาวมาก
ไปครับไปเลยครับไปด่วนๆเลยครับไปเลยครับว้า อ้า อ้า
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ
เอ้ยพี่ภูอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยไปไป
เออไม่
เฮ้ยอย่าทำแบบนี้
พี่อ้วนงูนี่
อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
ไม่ไง
A few moments later.
โอเคเรามาถึงที่เดิมแล้วเพื่อนๆ
ไอพี่ไม่ได้เก่งจัง
โอเคทุกคนผมมาถึงที่เดิมแล้วพอดีแบบผมมาไวกว่าพี่ภูเยอะคือผมพอดีผมโหดกว่าแค่นั้นแหละเซียนแบบเซียนอุ้ยอุ้ย
Okay.
เฮ้ยเสียอะไรวะ
พูดเล่นพูดเล่น สันไลสันไลสันไลโอ้ย เฉียวเฉียวไหมมันเฉียวไหมมันเฉียวไหมฮะ
เฉียวหมี
เฉียวมี กิ้งผมกิ้งแล้วผมกิ้ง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 ครับผมกิ้ง
ฉีเหมียว หมีเฉียว
มาดิผมไม่กลัวแค่นั้นแหละผมโหดผมโหดกว่าพี่ภูเยอะมา
จริงเหรอไอ้เป็น
โอ้ยโคตรเซียนอ่ะเฮ้ยมาดิโคตรเซียนอ่ะเพื่อนๆอ้าวมันมันมันยังไม่จบแค่นี้เหรอ ทำไมมันยาวจังวะ
ใช่ ข้างหน้านู่นแหละข้างหน้าสุดนู่นแหละข้างหน้าสุดนู่นแหละพีระมิดอ่ะ
เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนอย่านะไอ้อ้วน
ไม่ไม่ไม่พี่วดี้ต้องเอาผมไปตามฟันเฟืองครับ
ไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนครับ โอเคครับไอ้อ้วนครับ
โอ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก อันนี้ยากพี่วิดี้รอรอหมุนอีกรอบนึงก่อนรอหมุนอีกรอบนึงก่อนเข้าไป
รอก่อนเลย
โอเคไป
ไปโอ้ย
เฮ้ย
ไปเลยครับ
พี่วิดี้พี่วิดี้
เฮ้ย ไม่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยสวยสวยสวยพี่วิดี้กลับหลัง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 รอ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 
เอาใหม่พี่อ่ะอ่ะอะไรอ่ะ
อ่าโอเคไป let's go เฮ้ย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  what
พี่ภูไม่นะ
Two thousand years later.
เฮ้ยเบอร์ดี้ ว่าแล้ว
ไปพี่ภูหมุนพี่ภูหมุนพี่ภูเอาไงดี
เอาไง
เฮ้ย
เอาไงถ้าตกก็จบเลยนะ
ไม่ยอมหรอก
ตกก็ต้องสลับนะพี่เบอร์ดี้คิดดีๆนะครับ
โทษทีว่ะ
เฮ้ยยังรอดว่ะ
โทษทีว่ะคือแบบพอดีแบบคนมันมีประสบการณ์อ่ะเข้าใจไหมคือคนแบบเล่นมาก่อนอ่ะฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
อุ้ย จริงเหรอ
ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นิ่งเว้ย
จริงเหรอครับ
นิ่งเว้ยนิ่งเว้ยนั่นนั่นนั่นเห็นไหมพี่ภูน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมพี่ภูเห็นไหม
ไม่มึงอะ
อุ้ยไอเชดจี้แหมม
เชิดแมมไอไม่มีปัญญา
โอเคทุกคนผมมาถึงที่เดิมละ อุ้ยพี่ภูไม่นะพี่ภู
อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมจะบอกพี่ภูเอง
เฮ้ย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 เอ้ยฆ่าพี่เหรอ
พี่ภูอย่าไปกลัว อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไป
แต่
ลืมไปว่ามันมี
อันเนี้ยปัญหาปัญหาก็คือเนี้ยแหละปัญหาคือเนี้ยแหละ
ปัญหาโลกแตก โอ้ยเกมน่ะ
พี่บอกว่ารอหมุนพี่พี่ได้ทำอะไรกับผมครับเนี่ย
ทำทำคลิปหลุด ลำใหญ่
เฮ้ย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 อ่าพี่ไปดีดราม่านะโดนโดนดราม่านะเซนเซอร์ด้วยนะ
รอบนี้ผมจะต้องคายหูเอ้ยไม่ใช่ รอก่อนรอก่อน
อ่าเขาจะมาอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวผมจะทำให้โลกรู้
ไปดีก็ดันไปข้างหน้าสิดันไปข้างหน้าเลย
ไม่ดัน นี่มันต้องมันต้องอย่างนี้
เอ้ยไม่ดันไปข้างหน้าตอนแรกอะไปทันเหรอพี่ว่าไม่ทันนะ
ไม่ทัน
ว่าละ
พี่ภูจะตก
ไปดีดันดันไปข้างในนี่หน่อยเป็นนี่หน่อยเออ
<laughs> ขอให้โอ้ยรอดแล้ว
โอเคไม่ทันไม่รอด เฮ้ย เฮ้ยเก่งจัง
Wow.
โอเคทุกคน คือตอนนี้แบบเราต้องรัก
เอามา
รักกัน ใช่ไหมพี่ภูใช่ไหมลองเดินนี้
โอเค
ดีๆพี่ดีๆมามาตั้งแต่ถ้าถ้าตายพี่ภูตายแน่ อย่านะพี่
ขอโทษครับ
พี่ภูสู้ๆทีนี้ครับคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณแมวน้ำอย่าตกนะไม่งั้นผมระเบิดใส่คุณแน่ครับ เออ <laughs> ก็แค่นั้นละ โอเคทุกคน
มึงบอกแค่นั้นเหรอมึงมาเป็นไอตัวกบไหมพี่จะรีบไปพี่จะรีบไปพี่จะรีบไปยี่ โอ้นี่
อุ้ยพี่ภูมันเร็วมากอะติดเหรอ
พี่ไปไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบเออ
เออโคตรโคตรอ้วน
โอ้โหเราต้องขยับหลบสิ่งกีดขวางเนี่ยโอ้โหเมาจริงดิไอ้เหี้ยยากไป
โอ้ยมันจะผ่านได้ไงวะเพื่อนๆ
ยากไปเปล่า
กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้ลากพี่ ลากพี่ไปฝั่งซ้ายก่อนไหมลากพี่ไปฝั่งซ้ายก่อนไหม
ลากไงพี่
เอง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 ไปตรงสายพานนั่นก่อนสิไปตรงสายพานเออแล้วก็ไปตรงสายพานขยับพี่ไปฝั่งฝั่งซ้ายก่อน
โอ้พี่ภูมัน
ไม่ไม่ทันไม่ทันรอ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 บหน้าเลย
มันยากเกิน คลิปคลิปอาจจะจบที่ตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหม
ไม่เองต้องเอาพี่ไว้กลางๆอ่ะแล้วก็ดันนิดหน่อยเองเอาพี่ไว้ประมาณตรงเนี้ยเองเองไปตรงกรอบๆดิลากลากพี่ไปข้างหน้าแต่เองต้องเอาพี่มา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 ประมาณไว้ตรงเนี้ย
นี่เหรอ
พร้อมไป เออพี่เอาไว้เอ้ยเบอร์ดี้ทิ้งพี่ทำไมพี่ก็โดนสีแดง
มันยากได้ขนาดนี้เลยเหรอ map Roblox เนี่ย
ใช่ครับเฮ้ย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 
เอาติด
เบอร์ดี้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 เดี๋ยวนะ
มันอ้วนอ่ะพี่
สุดแล้วเหรอ
ใช่สุดแล้ว
โอ้ยแล้วพี่ขยับไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ภูต้องดันอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ เออดันขอบขอบหน่อย เออสวยมากน้องโอ้ยคมมากน้องคมจริง พี่
ไอ้เหี้ยขยับไม่ได้
ถ้าเกิดเราไปถึงฝั่งนั้นได้มันมี save ใช่ไหม หรือเปล่า
ไม่ได้ save ผ่านแล้ว ผ่านแล้วน่ะเส้นชัยน่ะ
หรอ
ไม่ไม่มันมี save แค่อย่างเดียว
ว่าอยู่ทำไมแต่นี้ยากสุดโอ้ยเป็นเพื่อนคลิปยาวอีกแล้ว พี่ภูเราเข็นหลบซ้ายขวาเลย เอออย่างนั้นแหละอุ้ยเก่งจังเลยอ่ะคนเราอ่ะ เอ้าพี่
A few moments later.
ให้พี่บูไม่เพลงไปช่างนะครับอ๋ออีเหี้ยน่ะ
พี่ภูลองกด Control Shift แล้วก็ Windows แล้วก็ B ลองกดดูแล้วมันจะ reset การ์ดเอ้า
เอ้าค้าง
โอ้ยเมื่อกี้คนผมเด้งเฉยเลยอ่ะคือแบบ map มันแบบดีนะแต่ว่าคนเล่นอ่ะมันโหดหรือแบบมันทำยากเกินยากเกินเนาะ
มันทำยากการเกิดครับพี่บูพี่บูโฮมาไม่ไหวแล้วพี่บูมาเถอะ
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าอยากให้ผมมาเล่นแบบแนวไหนอีกก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ enjoy ครับผมพี่บู enjoy ไหม enjoy ไหมคลิปนี้
ครับผม enjoy ไม่
คลิปนี้ฮะ
enjoy นะครับผม
enjoy อ๋อไม่ enjoy ดีกว่า